สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่ศาสตร์จิตวิญญาณ เพื่อชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณโดยตรง แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม หากคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความสำคัญที่ส่งถึงคุณโดยตรง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์จักรวาลจะนำทางสื่อสารเรื่องใดถึงคุณ เป็นเรื่องสำคัญให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความสำหรับการก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้ เส้นทางแห่งจิตวิญญาณจะเป็นการอ่านไพ่ในแนวทางแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ข้อความสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์พลังงาน จักรวาลต้องการสื่อสารเรื่องใดสำคัญถึงคุณ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ใบที่หนึ่ง สี่ถ้วย การหยุด การพัก การนิ่ง การใช้ความสงบ การทำสมาธิ การทบทวนตัวเอง การหยุดเพื่อพัก เพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน การทำสมาธิ การฝึกจิต การถือศีลภาวนา การค้นหาตัวตน การเปิดใจ การเปิดดวงตาดวงใหม่ การเปิดแสงสว่างภายในเพื่อรับ โอกาสที่ดี เพื่อรับข่าวสารสิ่งที่ดี ความคิดเห็นคำนำทางจากจักรวาล การเปิดใจ การนำทาง การทำสมาธิ การใช้ความสงบภายในจิตใจนำทาง ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสาร เรื่องใดสำคัญสำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความถึงคุณเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สภาวะพลังงานของคุณจะมีคำนำทางคำแนะนำ จากจักรวาลเช่นไร ใบที่สอง เก้าดาบ การตกอยู่ท่ามกลางปัญหา ความมืด ความสับสน ความกังวล ความวิตก ความหวาดกลัว การมองหาทางออกไม่เจอ การตกอยู่ท่ามกลางอุปสรรค กำแพงแห่งวิบากกรรม การเปิดใจ การเปิดดวงตา การมองหาตัวตนภายใน แสงสว่างแห่งสมาธิ ความสงบ การหยุดการพักการนิ่งการทบทวนการหาทาง แก้ไขปัญหาการก้าวข้ามออกจากความวิตกกังวล ความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ การก้าวข้ามด้วยแสงสว่างภายในการปล่อยวาง การนำทาง สู่การก้าวข้ามจากบททดสอบความท้าทาย ความนิ่งความสงบสมาธิ ที่จะนำทางสู่การก้าวข้ามจากปัญหา สู่ความมืดมนในจิตใจ ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารเรื่องใดสำคัญ ถึงคุณโดยตรงสำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทาง ใบที่สาม เจ็ดไม้ ภารกิจหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่ทำ สิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ทุ่มเทความมุ่งมั่นความพยายาม ความอดทนการเสียสละการต่อสู้ในสิ่งที่ทำ การต่อสู้ด้วยพลังแห่งความรักพลังอุดมการณ์ที่มุ่งมั่น แสงสว่างแห่งสติสมาธิปัญญา การวางแผนที่ดีความรอบคอบการพิจารณา จะนำทางสู่การต่อสู้สู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ สู่ความเร็จความสำเร็จที่รอคอย ความพยายามนำทางสู่ความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารนำทาง เรื่องใดสำคัญสำหรับวันนี้ให้ไพ่สื่อสารข้อความสำคัญ ใบที่สี่ เก้าเหรียญ สิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจ ความพยายามจะไม่สูญเปล่าจะรับเป็นผลตอบแทน ที่สวยงามสิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ทำสิ่งที่ปลูกสิ่งที่หว่านเมล็ดไว้จะเติบโต ออกดอกออกผลอย่างสวยงามให้ได้ชื่นชม ให้ได้เก็บเกี่ยวจากหยาดเหงื่อแรงกายจากน้ำพักน้ำแรงจากพลัง ความมุ่งมั่นความพยายามความตั้งใจที่คุณทำจะสร้างรายได้ จะสร้างความมั่นคงสิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ต่อสู้ จะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสุข ที่บริบูรณ์ความสุขความมั่งคั่งความมั่นคงในชีวิต และจิตวิญญาณ ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารเรื่องใดสำคัญ ถึงคุณโดยตรงให้ไพ่นำทางสำหรับการก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง ใบที่ห้า สามดาบ ปัญหา ความเจ็บปวด ความทุกข์ วิบากกรรมการอกหัก ความพ่ายแพ้ ความไม่สมหวัง ฝันที่ไม่เป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นอารมณ์ความรู้สึก ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดจากบาดแผลปัญหาที่เข้ามาทิ่มแทงจิตใจ บทเรียนในชีวิตที่ยิ่งใหญ่บทเรียนที่จะสอน ให้ตัวเราก้าวข้าม ให้ตัวเราแข็งแกร่ง ให้ตัวเราพัฒนาจิตวิญญาณ ให้ก้าวข้ามจากปัญหา เติบโตขึ้นสู่ตัวตนใหม่จากบทเรียนจากประสบการณ์ที่สอนมา พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช้บทเรียนประสบการณ์ เพื่อนำทางเติบโตก้าวหน้าขยับขยายสร้างความแข็งแกร่ง เพื่อนำทางช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ความเจ็บปวดความผิดหวังที่ยิ่งใหญ่คือบทเรียนที่สำคัญ บทเรียนที่จะนำทางคุณสู่ชัยชนะ ที่สวยงามความทุกข์ที่จะนำทางสู่ความสุข ที่แท้จริงความสุขที่ยิ่งใหญ่การนำทาง สู่เส้นทางแห่งแสงสว่างสู่การตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณ ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลต้องการสื่อสารเรื่องสำคัญ ถึงคุณเรื่องใดวันนี้ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ สลับการก้าวเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ ใบที่หก หนึ่งไม้การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่การได้รับแรงบันดาลใจไฟ ไฟที่อยู่ในใจไฟที่จะจุดประกายสู่ความฝันครั้งใหม่ ความหวังครั้งใหม่การเริ่มต้นการลงมือทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ฝัน ความหวังสิ่งที่ฝัน ความฝันที่อยู่ในใจการเริ่มต้นการลงมือทำครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ ชีวิตใหม่แรงบันดาลใจที่สวยงามการนำทางสู่การก้าวข้ามจากความทุกข์สู่แสงสว่าง สู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้ที่สวยงาม การเดินทางครั้งใหม่การเริ่มต้นใหม่ สู่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์จักรวาลต้องการสื่อสาร เรื่องใดสำคัญถึงคุณสำหรับวันนี้ ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความสำคัญโดยภาพรวม จะเป็นเรื่องใดสำหรับวันนี้เป็นเรื่องสำคัญถึงคุณ ใบที่เจ็ด อัศวินไม้การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในใจพลัง ความมุ่งมั่นแรงบันดาลใจไฟที่เกิดขึ้นในใจ ไฟแห่งความปรารถนาไฟแห่ง การมุ่งมั่นความทะเยอทะยานพลังสติปัญญา ที่อยู่ภายในการพุ่งทะยานสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ความฝันความหวังสิ่งที่อยู่ในใจการเริ่มต้นลงมือทำพลังที่ยิ่งใหญ่จะนำทางสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ชัยชนะที่สวยงาม ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารนำทางเรื่องใดสำคัญ สำหรับวันนี้ให้ไพ่สื่อสารข้อความสำคัญ โดยภาพรวมเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับคุณ ใบที่แปด หกถ้วย ความสุขความทรงจำครั้งเก่า ความสุขในวันวานการหวนคืนกลับมาของสิ่งเก่า สิ่งเดิมๆ ความรักเก่า มิตรภาพเก่าๆ การกลับบ้านที่เคยอยู่ งานที่เคยทำ สิ่งเดิมๆ บรรยากาศเดิมๆ ความสุข ความทรงจำที่จะหวนคืนกลับมา บุญบารมีเก่าของของเก่าสิ่งที่ทำ สิ่งที่สั่งสมไว้จะรับคืนกลับมา จะรับเป็นการได้รับโอกาสที่ดีการได้รับด้วยความบริสุทธิ์ด้วยพลังแห่งความรัก พลังแห่งการให้และการรับ พลังแห่งความรักที่บริสุทธิ์ที่สมบูรณ์ พลังแห่งความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขพลังแห่งภารกิจครั้งใหม่ พลังแห่งภารกิจแห่งการส่งต่อการให้ การให้ที่ไม่มีเงื่อนไขไม่หวังผลตอบแทน พลังแห่งการให้ที่สวยงาม ข้อความต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสารเรื่องใดสำคัญถึงคุณโดยตรง สำหรับวันนี้ให้ไพ่นำทาง สื่อสารข้อความเรื่องสำคัญโดยภาพรวม จะเป็นคำนำทางทางด้านใด ใบที่เก้า หนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นนัยสำคัญ การหลุดพ้นจากความทุกข์ การก้าวเข้าสู่ความสุขครั้งใหม่ ความสุขความสัมพันธ์ การเริ่มต้นสู่ความรักใหม่ การจบสิ้นจากวิบากกรรมความทุกข์ ความรักที่ไม่สมหวังความอกหัก บ่วงกรรมที่อยู่ในใจการหลุดพ้น การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ มิตรภาพใหม่ๆ สังคมใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุข ความสำเร็จความฝันที่เป็นจริง การหลุดพ้นจากพลังงานด้านมืด การหลุดพ้นจากความทุกข์ความเจ็บปวด การเริ่มต้นใหม่สู่ความสุข ครั้งใหม่ของคุณ ชัยชนะแห่งชีวิต ความสุขที่สวยงามที่รอคอยสู่การเริ่มต้นใหม่ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่นำทาง บทสรุปส่งท้ายคำแนะนำคำนำทางภาพรวม จะเป็นเช่นไรให้ไพ่สื่อสารสำหรับพลังงานของคุณ การก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ใบที่สิบ บทส่งท้าย ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune ใบที่สิบ บทสรุปบทส่งท้าย The Devil พลังงานด้านมืด พลังงานความชั่วร้ายบ่วงกรรม ปมกรรมที่อยู่ในใจกิเลส ความปรารถนาพลังงานด้านลบ พลังงานด้านมืดที่จะฉุดนำ ชักนำเราให้ทำในสิ่งที่ผิด พลังงานด้านลบ พลังงานด้านมืดที่จะชักนำฉุดเราให้ดำดิ่งลงสู่ห้วงมืดแห่งจิตวิญญาณ ดำดิ่งลงสู่ด้านมืด พลังแห่งความชั่วร้าย พลังที่ต้องมีการเคลียร์ การล้างการปล่อยวางการก้าวข้ามพลังแห่งความทุกข์ปมกรรมความไม่สมหวังในความรักความอกหักความพ่ายแพ้ การพลัดพรากความสูญเสียวิบากกรรมปมกรรมความมืดมนความเศร้าโศกที่อยู่ในใจพลังงานด้านมืด ที่สำคัญในตัวคุณที่เก็บไว้ จะต้องมีการเคลียร์การล้างการปล่อยวางการละทิ้งการยกระดับจิตวิญญาณเพื่อเข้าสู่จิตวิญญาณดวงใหม่เพื่อเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่ สำหรับหัวข้อที่เป็นนัยสำคัญวันนี้ไพ่เมเจอร์คณะใบใหญ่ The Devil การเคลียร์การล้างพลังงานด้านมืดการก้าวข้ามจากบ่วงกรรม ปมกรรมในใจการเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่สวยงามใต้สำรับ Wheel of Fortune วัฏจักรแห่งชีวิตใหม่ที่รอคอย การเริ่มต้นการนำทางการก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ของคุณ จะต้องมีการปลดล็อกพลังงานด้วยการยกระดับจิตวิญญาณด้วยการเคลียร์การล้างด้านมืดในตัวตนด้วยพลังแห่งความนิ่งความสงบพลังแห่งสมาธิ พลังแห่งการทำสมาธิความนิ่งความสงบการทบทวนตัวเองการเชื่อมต่อภายในจะนำทางสู่การเคลียร์การล้างพลังงานด้านมืดพลังงานแห่งแสงสว่างที่จะนำทางสู่การเริ่มต้นใหม่แรงบันดาลใจพลังใจความฝันครั้งใหม่ ไฟในใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทางคุณสู่การเริ่มต้นใหม่ ไฟที่อยู่ในใจพลังแห่งอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่สมาธิ สติปัญญาความสงบที่จะนำทางการนำทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์วิบากกรรม ด้านมืดที่อยู่ในใจ The Devil เก้าดาบ ความมืดความดำปมกรรมความทุกข์ความพ่ายแพ้ความผิดหวังความโศกเศร้าเสียใจที่เก็บไว้จะต้องปล่อยทิ้งจะต้องเคลียร์ล้างพลังงานด้านลบให้หมดไปด้วยแสงสว่างแห่งสมาธิปัญญาการเคลียร์การล้างการเปลี่ยนพลังงานด้านลบเป็นพลังงานบวกเพื่อพุ่งทะยาน สู่การเริ่มต้นใหม่เพื่อเข้าสู่ ความฝันครั้งใหม่เพื่อนำทางสู่แสงสว่าง ครั้งใหม่การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์การปลดปล่อยตัวตนเดิมการละทิ้งจากห้วงทุกข์ที่อยู่ในจิตใจการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงาม สำหรับนัยสำคัญวันนี้การเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบในตัวตน พลังงานด้านลบพลังงานด้านมืดเปลี่ยนพลังงานด้านลบเป็นไฟ ไฟแห่งความปรารถนาเปลี่ยนเป็นพลังงานด้านบวกพลังงานแห่งการต่อสู้ความอดทนจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง ความมุ่งมั่นความพยายามจะนำทางสู่การได้รับของขวัญจากจักรวาลการได้รับคำนำทางการได้รับความช่วยเหลือการได้รับของของเก่าบุญบารมีเก่า ที่คุณสั่งสมมาที่จะหวนคืนกลับมาเพื่อนำทางคุณสู่การหลุดพ้นจากวิบากกรรมความทุกข์ นำทางสู่การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นสู่ความสุขความสัมพันธ์การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่พลังแห่งแสงสว่าง ที่จะนำทางสู่ความสุขความสำเร็จที่สวยงาม การเริ่มต้นใหม่การนำทางการหลุดพ้น การหลุดพ้นจากความทุกข์การจบสิ้นจากวิบากกรรมการหลุดพ้นจากการควบคุมของพลังงานด้านลบในตัวตนพลังงานด้านมืด ที่ซ่อนไว้จะนำทางสู่การปลดล็อกจิตใจ จะนำทางสู่การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ความสุข ที่จะเปี่ยมล้นภายในจิตใจความสุขความมั่งคั่งความมั่นคง ในชีวิตความสุขที่บริบูรณ์ความมั่นคง ที่จะเติบโตเมื่อคุณมีพลัง พลังที่ยิ่งใหญ่ในใจพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ พลังแห่งแสงสว่าง แสงสว่างที่จะนำทาง บุญบารมีนำทางสู่ความสุขความสงบการหลุดพ้นจากความทุกข์ ความทุกข์วิบากกรรมสิ่งที่อยู่ในใจสำหรับหัวข้อสำคัญวันนี้ไพ่ Major Arcana หนึ่งใบ The Devil พลังงานด้านลบ พลังงานความชั่วร้าย พลังงานที่เป็นปมในใจคุณ ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ การพ่ายแพ้ ความอกหัก การไม่สมหวังในความรัก ความพลัดพราก การสูญเสีย ปมกรรม ความทุกข์ ความเศร้าโศก ความมืด พลังด้านลบที่ชั่วร้าย The Devil ที่ซ่อนอยู่ภายใน พลังแห่งความทุกข์ ความโศกเศร้าเสียใจ ความพ่ายแพ้ พลังแห่งด้านลบที่จะต้องมีการเคลียร์การล้าง ให้หมดไปการยกระดับจิตวิญญาณครั้งใหม่ด้วยการทำสมาธิ การฝึกจิต การถือศีลภาวนา การใช้ความนิ่ง การใช้ความสงบเพื่อทบทวนตัวเอง เพื่อเรียนรู้ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ เพื่อนำทางสู่การก้าวข้าม จากความเจ็บปวดเคลียร์ปมเคลียร์กรรมที่อยู่ในใจการนำทาง สู่การยกระดับจิตวิญญาณครั้งใหม่ การล้างพลังงานด้านลบ สู่พลังงานด้านสว่าง การทำสมาธิ การคิดดีทำดี พูดดี ประพฤติดี กายดี วาจาดี ใจดี การสร้างพลังงานบวกภายในพลังงานแห่งแสงสว่าง แสงสว่างที่ยิ่งใหญ่แสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ แห่งบุญบารมีเก่าที่แรงกล้าจะนำทาง สู่การเคลียร์การล้างพลังงานด้านมืดพลังงานด้านลบ พลังงานความเจ็บปวดความผิดหวังในตัวตนให้หมดไป เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ใต้สำรับที่สำคัญ Wheel of Fortune การเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางสู่ชีวิตใหม่วัฏจักร ใหม่แห่งชีวิตการหลุดพ้นจากความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ การหลุดพ้นจากพลังงานดำ พลังงานด้านมืด พันธนาการที่ชั่วร้ายปมกรรม ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความเศร้าโศกภายในใจ ที่จะจบสิ้นไปเพื่อเริ่มต้นสู่การเดินทาง สู่วงล้อแห่งโชคชะตาการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน ชีวิตเข้าสู่สิ่งใหม่ การเดินทางเข้าสู่ ชีวิตใหม่ของคุณ การหลุดพ้นจากความทุกข์อิสรภาพครั้งใหม่ การก้าวข้ามจากวิบากกรรม การเดินทางสู่ตัวตนใหม่ ตัวตนแห่งแสงสว่าง การนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ การเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามของคุณสำหรับหัวข้อสำคัญสำหรับวันนี้การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นสู่วัฏจักรชีวิตครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่แสงสีทอง แสงแห่งความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ การเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสู่ความสุข ที่ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นใหม่สู่หน้าที่ภารกิจการงาน แรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่การเดินทาง สู่การได้รับโอกาสที่ดีการรับและการให้การพุ่งทะยาน สู่ความฝันที่ชัดเจนในใจพลังอุดมการณ์ ที่ยิ่งใหญ่การต่อสู้การเสียสละการอดทน การนำทางด้วยสมาธิที่สำคัญ การทำสมาธิการฝึกจิตการถือศีลภาวนาตัวตนภายใน แสงสว่างแห่งพลังความดี จะนำทางสู่การเคลียร์การล้าง ปัญหาอุปสรรคขวากหนามวิบากกรรมความทุกข์ ความสับสนความมืดมนที่อยู่ในใจความเจ็บปวดความผิดหวัง ที่อยู่ในใจความทุกข์ความเศร้าโศกที่จะมาลายหายไปการหมดทุกข์หมดโศก การเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบที่ยิ่งใหญ่ในใจ ด้านมืดที่คุณซ่อนไว้ความทุกข์ความเศร้า ความเจ็บปวดความผิดหวังความเสียใจ การพ่ายแพ้ความอกหักการสูญเสีย พลังงานด้านมืดพลังงานแห่งความเจ็บปวดที่ซ่อนไว้ พลังงาน The Devil พลังงานแห่งปีศาจร้ายภายในใจ ที่จะต้องมีการเคลียร์การล้างให้หมดไป ด้วยไฟ ไฟในใจไฟแห่งความสงบ ไฟแห่งจิตวิญญาณคุณงามความดีไฟแห่งบุญบารมี ไฟแห่งแสงสว่างที่จะนำทางสู่การเผาผลาญ การเคลียร์การล้างตัวตนด้านมืดให้จบไป การก้าวเข้าสู่แสงสว่างครั้งใหม่ การก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ การก้าวเข้าสู่การหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน สู่วัฏจักรชีวิตครั้งใหม่ของคุณ การก้าวเข้าสู่แสงสีทอง แสงแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความรุ่งเรือง ในชีวิตและจิตวิญญาณ ความสุข ความสงบที่แท้จริง ภายในจิตวิญญาณ เป็นพลังงานที่มหัศจรรย์ของคุณ สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับพลังงานของคุณที่เข้ามารับชม พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot สำหรับวันนี้สวัสดีครับ